บทที่17ชดใช้ พฤหัสกับอเวรานัดดูหนังกันแต่ช่วงเช้าของวันนั้นหญิงสาวต้องออกไปทำธุระนอกบ้านจึงให้เด็กหนุ่มเดินทางมารอที่ห้างก่อน ห้างเพิ่งเปิดได้ไม่นานนักพฤหัสเดินโตเต๋ผิวปากอย่างอารมณ์ดีเขาเคยมีแฟนมาหลายคนแต่เพิ่งคนนี้ที่รู้สึกว่ารอนัดดูหนังแล้วมีความสุขอย่างลึกซึ้ง อีกทั้งไม่รังเกียจกับการเป็นฝ่ายรอคอยเลยแม้แต่น้อยอเวราทำให้เขารู้สึกเหมือนโตขึ้นหลายปีช่องว่างระหว่างกันลดลงเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อมีใจตรงกันในเรื่องความบันเทิงหล่อนกับเขาชอบดูหนังแนวเดียวกันโปรดปรานนักร้องคนเดียวกันและมีรสนิยมใกล้เคียงกันในเกือบทุกด้านราวกับถูกกำหนดมาให้เข้าคู่กันได้สนิท ยิ่งเมื่อแน่ใจว่าไม่มีสายตาภายนอกเห็นความต่างระหว่างวัยบรรยากาศของการไปไหนมาไหนด้วยกันจึงชื่นมื่นขึ้นเรื่อยๆพฤหัสรู้สึกว่าหล่อนลดความประดักประเดิดลงจนเหลือศูนย์ในคราวล่าสุดที่เดินห้างแล้วถ่ายรูปทำสติกเกอร์ด้วยกัน สีหน้าหล่อนในรูปบ่งชัดว่าลืมเรื่องอายุและยอมรับเขาเป็นแฟนเต็มขั้นแล้ว หลายครั้งพฤหัสถามตัวงงๆว่ากับผู้หญิงคนนี้เรื่องจะลงเอยที่ตรงไหนดี บางทีเหมือนแค่เขาอยากทำเรื่องท้าทายเอาไปคุยอวดเพื่อนว่าข้าแน่กินรวบสาวได้ทุกรุ่นต่อให้เกิดก่อนเกือบ10 ปีก็ประกบสำเร็จมาแล้วแต่บางทีก็มีจินตนาการประหลาดคิดถึงหล่อนแล้วเป็นสุขดื่มด่ำล้ำลึกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนระหว่างวันเกิดความโหยหาเร้นลับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องบนเตียง แน่ใจว่าความรู้สึกพันนี้เองที่จูงใจให้ใครๆอยากมีคู่ครองเป็นตัวเป็นตน ไม่สักแต่คบกันอย่างฉาบฉวยชั่วคราว มาถึงจุดนี้เร็วเกินไปกระมังเขายังต้องฝ่าฟันกับการเรียนอีกหลายปีถึงจะมีสิทธิ์คิดจริงจังกับผู้หญิงสักคนแต่ยิ่งใกล้ชิดใจก็ยิ่งอยากให้เป็นหล่อนคนนี้เหมือนเขาเป็นนักสะสมรูปที่กว้านเก็บไปทั่วเพลิดเพลินกับการนำมาประดับผนังมุมต่างๆของบ้านเบื่อแล้วก็นำรูปอื่นมาสลับสับเปลี่ยนหลีกหนีความจำเจ กระทั่งมาเจอรูปถูกใจที่สุดขนาดอยากนำไปแขวนในห้องนอนอย่างถาวรทันทีเพราะไม่คิดว่าจะเจอรูปใดที่เข้ากับห้องสำคัญของเขาเกินกว่านี้อีกแล้วอเวราเป็นคนดีมีความจริงใจเขาสบายหัวอกทุกครั้งเมื่อเห็นหน้าหรือยินเสียงต่างฝ่ายต่างหลงไหลกันหล่อนปลื้มเขาและเขาก็ปลื้มหล่อนนี่เป็นประสบการณ์แรกกับการพบคู่ที่มีเสน่ห์ดึงดูดแรงพอกัน เดินเรื่อยเปื่อยจนเพลงเธอที่ใช่ดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือพฤหัสยิ้มกว้างและกดปุ่มรับถึงไหนแล้วพี่เค้กกำลังหาที่จอดแต่รถติดยาวหน่อยเธออยู่ไหน อยู่ในหัวใจของพี่เค้กตลอดเวลาเอาเวลาอดหัวเราะไม่ได้ อยู่ชั้นไหนเดี๋ยวเค้กจะได้ไปหาถูกหล่อนทำเสียงหวานพฤหัสกำหนดจุดนัดพบแล้ววางสายเบาหัวอกและยิ้มออกบอกตนเองในวูบนั้นว่าเขารักผู้หญิงคนนี้และคงหมายถึงการอยากอยู่กับหล่อนตลอดไปจริงๆสาวเท้าผ่านปากทางเข้าห้องน้ำหางตาเห็นใครคนหนึ่งยืนกอดอกในท่ารอทีแรกเกือบผ่านไปไม่สังเกตแต่เอกลักษณ์บางอย่างของหมอนั่นดึงความสนใจเอาไว้ได้เฮ้ยเลิกทักเพื่อนเสียงระรื่นจองเลิกเหลือบแลมาตามเสียงเรียกพอเห็นเขาก็ทักกลับเหนื่อยๆต่อยทำไมยืนทำหน้าเหมือนสำนึกผิดที่เกิดมาอย่างนั้นวะ แล้วหายไปไหนตั้งอาทิตย์หรือว่าไม่มีตังจ่ายค่าเทอม เสียงของคนมีความสุขอยู่ตลอดเวลากระตุ้นให้จองเลิกหลุดจากห้วงแห่งความเหม่อซึมได้หน่อยหนึ่งกูมีธุระด่วนต้องทำนิดหน่อยธุระอะไรวะและนั่นหน้าไปโดนใครกรีดมาจองเลิกเพิ่งแกะพลาสเตอร์ออกเพราะแฉะน้ำตาจนรำคาญ จึงเห็นร่องรอยแผลที่โหนกแก้มเป็นแนวยาว น้อยคนจะนึกว่านั่นเป็นคมหมัดส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นคมมีดขณะนั้นเองมีใครอีกคนเดินเข้ามาใกล้และจองเลิกก็หันไปหาทำให้พฤหัสต้องแปรสายตาตามพอพบว่าเป็นสาวน้อยนางหนึ่งก็ให้ความสนใจขึ้นมาบ้างแต่พอเหลือบเห็นถนัดว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรถึงกับขมวดคิ้วตะลึงงงผงะถอยไปครึ่งก้าวอย่างจะตั้งหลักใหม่กับการพบเรื่องไม่คาดฝันที่สุดในชีวิตศตวรรษที่ 21 เป็นศตวรรษที่ผู้คนไม่ค่อยคำนึงเรื่องมารยาทในการแนะนำให้ใครรู้จักใครจองเลิกแค่หันกลับมาลาเพื่อนหนุ่มสั้นๆไปก่อนนะแล้วเจอกันพฤหัสพักขาเท้าเอวข้างหนึ่งห่อปากจูอย่างคิดไม่ทันว่าจะทัดทานไว้อย่างไร จองเลิกเริ่มประพฤติตนเป็นคนรวยเงินด้วยการพาณชเลไปทานข้าวกลางวันในร้านหรูที่สุดของห้างแต่ก็น่าเสียดายตรงที่ไม่อาจปั้นสีหน้าให้ดูดีเยี่ยงคนรวยอารมณ์สุขได้เขาเงียบกริบและตกอยู่ในอาการครุ่นคิดมาตั้งแต่ออกจากบ้านหมอดูอุปการะนอกจากชักชวนณชเลทานข้าวด้วยกันแล้วยังไม่อาจขยับปากพูดอะไรได้อีกจนกระทั่งบัดนี้ ฝ่ายณชเลเองก็ไม่ทราบว่าควรปลอบหรือควรแสดงความเห็นประการใดดีเช่นกันเพราะเกิดความสับสนพิพักพิผวนชอบกล คล้ายจู่ๆจองเลิกก็กลายเป็นคนแปลกหน้าไปเรื่องราวใหญ่โตน่าตกใจของเพื่อนหนุ่มทำให้หล่อนรู้สึกเหมือนไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยสักนิดเดียวแต่ก็กลับได้ร่วงรู้ความลับอันเป็นยอดสุดของเขาเกินใครอีกทั้งได้เป็นผู้มานั่งอยู่เคียงข้างยามเขาทุกข์ทรมานใจเสียอย่างนี้ ระหว่างรออาหารด้วยความเงียบงัน นาทีหนึ่งจองเลิกก็เป็นฝ่ายเอื้อนเอ่ยด้วยเสียงอ่อยขอบใจมากนะทรายไม่เป็นไรเพื่อนสาวตอบเก้อเก้อ ทรายก็ไม่ได้มีส่วนช่วยสักเท่าไหร่ช่วยสิช่วยมาก พูดแค่นั้นก็ก้มหน้านิ่งซึมลงไปอีกแล้วเลิกจะทำยังไงต่อเป็นคำถามกระตุ้นให้เขาคิดเพื่อหลุดจากสภาพซึมเศร้าหดหู่มากกว่าจะต้องการคำตอบจริงจัง ไม่รู้สิตอนนี้เรารู้สึกเหมือนตัวเองโง่กว่าใครๆทั้งหมดคงไม่กล้าคิดไม่กล้าใช้สติปัญญาอะไรอีกณชเลกระพริบตาทีๆยืดตัวตรง รู้สึกว่าตนกำลังจะมีโอกาสร่วมในขบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อย่างน้อยที่สุดในขณะนี้หล่อนก็สามารถเป็นสติให้กับเขา พอทำอะไรลงไปเรากลับไปแก้ให้เป็นอื่นไม่ได้แต่สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเด็กหนุ่มพึมพำเหมือนหุ่นยนต์แต่โอดครวญอย่างผู้สิ้นหวัง ถึงอย่างนั้นเราก็คงรู้สึกผิดไม่เลิกเราทำให้คนตายไม่มีใครเคยตายหรอก ก็แค่สลบไปแล้วฟื้นขึ้นใหม่ในอีกสภาพหนึ่งเท่านั้นและสภาพนั้นจะเหมาะสมกับกรรมของเขาเองเสมอ คำพูดของณชเลทำให้เขาเบาใจลงบ้างกับทั้งเตือนให้นึกถึงฝันบนรถเมล์ที่เห็นคนฆ่าตัวตายฟุบลงหลอกตาคนดูชั่วคราวแล้วกลับลุกขึ้นใหม่เหมือนการแสดงกลในโรงละครนี่แปลว่าชีวิตจริงเต็มไปด้วยภาพหลอกตากระนั้นหรือ แล้วเราควรทำยังไงถึงจะหายรู้สึกผิดลองพยายามทำตามที่หมออุปการะแนะนำไว้สิจองเลิกสายหน้าเชื่องช้าเราจำคำแนะนำของแกในช่วงท้ายไม่ได้เลยเด็กสาวจ้องหน้าเพื่อนหนุ่มหล่อนเองก็ต้องเค้นนึกเหมือนกันว่าพ่อหมอพูดอะไรเป็นการทิ้งท้ายไว้บ้างตั้งแต่เห็นจองเลิกร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดรุนแรงจิตใจหล่อนพลอยสะเทือนแรงตามไปด้วยความสามารถรับรู้ข้อความจึงไม่คงเส้นคงวานักเสียงร้องไห้ของคนสำนึกผิดจากใจเป็นเสียงที่น่าเห็นใจเสมอ อย่างน้อยก็ทำให้หล่อนเลิกมองเขาเป็นคนเลวทันทีคนเราจะเคยผิดเคยพลาดขนาดไหนขอเพียงมีความสามารถที่จะสำนึกเสียอย่างเดียว ก็แปลว่ายังไม่ใช่คนชั่วช้าโดยกมลสันดานยังมีความเป็นมนุษย์ยังมีความเป็นปุถุชนที่มีสิทธิ์เรียนรู้จากความผิดพลาดได้กลับตัวกลับใจทำประโยชน์ให้ใครต่อใครใหม่ได้ และความสะเทือนใจจากการเห็นเพื่อนหนุ่มร้องไห้ก็ให้อะไรกับหล่อนมากมาย เหมือนเห็นสัจจะเกี่ยวกับชีวิตถ่องแท้ขึ้น ที่ผ่านมาชีวิตหล่อนเรียบง่ายและสัมผัสแต่สีขาวสะอาดในบ้าน แม้ทราบดีว่านอกบ้านเต็มไปด้วยความเปรอะเปื้อนเลอะเทอะก็ไม่เคยโคจรไปแตะต้องเพิ่งครั้งนี้ที่ได้ใกล้ชิดกับความกระดำกระด่างเข้าอย่างจัง และณชเลมิได้เห็นเพียงความด่างดำ ในการกระทำของผู้อื่นถ่ายเดียวแต่ยังพลอยเห็นความด่างดำในจิตใจของตนเองอย่างชัดเจนอีกด้วย พยายามนึกทบทวนคำแนะนำช่วงท้ายๆของอุปการะที่มีให้กับจองฤกษ์และความทรงจำก็ค่อยๆผุดขึ้นเป็นลำดับก่อนอื่นสำหรับกรณีของคนตายถ้าอยากจะรู้สึกดีขึ้นก็ให้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของเขาเพราะเมื่อขาดผู้นำครอบครัวของเขาก็ยิ่งลำบากเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากฐานะการเงินที่กำลังเข้าตาจนอยู่แล้ว จองฤกษ์นิ่งซึมค่อยๆยกมือปิดหน้าเพื่อไม่ให้เพื่อนสาวเห็นว่าเขากำลังอยากร้องไห้ขึ้นมาอีกเป็นนานกว่าจะทำใจได้และลดมือลงกล่าวเสียงต่ำ เราช่วยพวกเขาแน่เว้นวรรคชั่วครู่ก่อนเผยความในใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแต่เราคงฝันร้ายไปทั้งชีวิตถ้านึกว่าอาจมีอย่างนี้อีกหลายรายในหลายประเทศเพียงแต่เราไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้น ก็หวังว่าจะไม่มีเรื่องร้ายแรงขนาดนี้กับใครอื่นอีกณชเลพยายามปลอบโยนสุดความสามารถโดยไม่ถึงกับต้องฝืนใจตนเองไวรัสที่กำลังทำลายล้างทุกไฟล์ หรือกระทั่งทำลายฮาร์ดดิสก์ทิ้งทั้งลูกยังเคยมีมาแล้วอันนั้นคนคงทุกข์สาหัสกว่าที่โดนโทรจันของเธอมากนัก คำปลอบของหล่อนหาได้ช่วยแต่อย่างใด เพราะบัดนี้เขาเปลี่ยนจากคนไม่เคยแยแสความเดือดร้อนของผู้อื่น มาอาทรร้อนใจแทนใครต่อใครอย่างรุนแรงราวเกิดขึ้นกับตนเองเพิ่งเห็นจริงๆว่าเรามันชาติชั่วยังไงเราไม่น่าเกิดมาเลยจองฤกษ์พูดอย่างโกรธตัวเองณชเลเห็นใบหน้าเคร่งเครียดที่แสดงถึงความอัดอั้นตันใจสุดขีดของเพื่อนหนุ่มแล้วนึกพรั่นขึ้นมาวูบหนึ่ง แม้เขาเป็นเพียงวัยรุ่นร่างสันทัดแต่ก็มีพลังใหญ่ทะมึนมืดหน้าขนลุกอย่างประหลาดโดยเฉพาะยามทุกข์หนัก เธอไม่ใช่คนเลวหางเสียงณชเลติดสั่นเล็กน้อยหมออุปการะยังบอกไงขีดความแรงของเจตนาเธอมันแค่ล้อเล่นแบบเด็กวัยรุ่นที่รู้เท่าไม่ถึงการไม่ใช่เจตนาห้ำหั่นใครแบบฆาตกรทรายเองมองฤกษ์เป็นคนเย็นชามาตลอดยังผิดคาดด้วยซ้ำที่เห็นเธอร้องไห้สำนึกผิดได้ขนาดนั้นเชื่อเธอว่าถ้าสำนึกผิดอย่างแท้จริงในด้านไหนก็แปลว่าเธอกำลังเป็นคนดีขึ้นในด้านนั้นแล้ว คราวนี้น้ำเสียงรินเย็นของณชเลกล่อมเพื่อนหนุ่มให้คิดตามได้ จึงช่วยลดแรงดันในอกของเขาลงได้บ้าง จองฤกษ์เหลือบตามองเพื่อนสาวด้วยแววขอบคุณ เราคงอยากฆ่าตัวตายถ้าทรายเกลียดเรา คำพูดราบเรียบที่สะท้อนออกมาจากความคิดอย่างนั้นจริงๆทำให้ณชเลเย็นสันหลังหน่อยๆ ไม่เอาน่าทรายจะเกลียดฤกษ์ทำไมกันแล้วหล่อนก็หาคำพูดสนับสนุนให้เขาเชื่อสนิท ยอมรับว่าวูบแรกมีความโกรธบ้างตอนรู้ว่าเธอเป็นแฮกเกอร์ที่เคยทำให้ทรายเจ็บลึกมาก่อนแต่ต่อมาก็นึกได้ว่าเป็นกรรมเก่าของทรายเหมือนกันหมออุปการะบอกว่าทรายตกเป็นเหยื่อครั้งนี้ก็เพราะเคยวางยาเบื่อสัตว์เลี้ยงเพื่อให้มันพ้นทรมานจากโรคเรื้อรัง ทรายจึงรับผลอันสมควรกับกรรมที่ก่อแล้ว ฤกษ์เป็นแค่เครื่องมือปลดปล่อยทรายจากบ่วงกรรมอย่างเด็ดขาด เพราะวันที่ไปพบหมออุปการะเป็นครั้งแรกก็ได้รับการยืนยันว่าถ้าวางความพยาบาทเสียได้จะถือเป็นการสิ้นสุดเวรภัยชุดนี้แล้วอย่างเด็ดขาด สีหน้าของจองฤกษ์ค่อยแช่มชื่นขึ้น แล้วทรายเห็นเราก่ออาชญากรรมเห็นเราไม่น่าคบสนิทบ้างหรือเปล่า สารภาพตามตรงนะเราเถียงพ่อหมอไปมากมายก็เพราะกลัวทรายจะเห็นเราเป็นคนเลวเป็นหัวขโมยที่ควรตีตัวออกห่างณชเลปั้นหน้าขรึม เข้าใจความคิดของเพื่อนหนุ่มมากขึ้น เขาหลงหล่อนเห็นหล่อนเป็นแม่พระผู้มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ซึ่งก็ดีแล้ว หล่อนจะถืออำนาจแสดงบทนั้นด้วยเจตนาให้เรื่องลงเอยเป็นกุศลของทุกฝ่ายรวมทั้งตัวหล่อนเอง ถ้าต้องการซื้อใจทรายไม่ให้ทรายเห็นฤกษ์เป็นหัวขโมยเธอก็ต้องทำในทางตรงข้ามกับการเป็นหัวขโมยสิคืนเงินให้เจ้าของไปเสียเด็กหนุ่มทำหน้าคล้ายถูกบังคับให้ชิมข้าวบูดโธ่ทรายเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาเงินใครมาบ้าง เราเห็นแต่รายละเอียดทางเทคนิคตัวเลขคือต้องรู้ว่ามีการคำนวณดอกเบี้ยเมื่อไหร่ และจะสร้างท่อถ่ายน้ำที่เอ่อขึ้นมาใหม่ให้หักเหไปเก็บไว้ที่ปลายทางอื่นได้อย่างไรนั่นเป็นทั้งหมดที่สำคัญ เรื่องชื่อแท้เจ้าของบัญชีนี่ไม่มีความหมายกับงานของเราเลย แปลว่ายังไงก็ไม่มีทางคืนเจ้าของ ตอนทำเราไม่ได้ตั้งใจจะคืนนี่ เด็กสาวยกขาไขว่ห้างเชิดคางนิดๆในท่าไตร่ตรอง แล้วเธอไปเบิกเงินจากสวิตมาได้ยังไงเขาไม่ไถ่ถามที่มาที่ไปหรือ หน้าอ่อนแค่นี้มีเงินยิ่งกว่าพระเอกหนังเรื่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า บางธนาคารน่ะบอกแค่รหัสก็เอาเงินฝากมาได้แล้วไม่มีการตรวจชื่อไม่มีการถามหาหลักฐานยืนยันอื่น และเราก็ไม่ให้แม่เป็นคนจัดการโอนเข้าบัญชีที่เมืองไทย ไม่ต้องปรากฏตัวเองตามไปด้วยเพื่อคอยบอกบทเท่านั้น ธนาคารโจรหรือนั่น ก็ธนาคารที่ยอมรับความจริงว่าโลกนี้ต้องมีอาชญากรน่ะ อ้อ ยอมรับแล้วหรือว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในอาชญากร จองฤกษ์ก้มหน้าสลด ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำอะไรลงไป เพียงแต่เรารู้จักตัวเองดีขอแค่ครั้งเดียวเพื่อหลักประกันชีวิตแล้วจะไม่ทำอีก อย่างนี้ทรายถือว่าเราเป็นอาชญากรโดยอาชีพหรือเป็นอาชญากรโดยสันดานได้หรือ เริ่มขึ้นมาก็คิดกันอย่างนี้แหละไม่มีใครรู้หรอกว่ายอมเหยียบบันไดอบายขั้นหนึ่งอบายจะยื่นบันไดขั้นที่สองมาให้ทันที และจะฝืนเท้าไม่ได้เหยียบลงต่ำต่อได้ยากขึ้นเรื่อยๆงั้นทรายก็ช่วยฉุดเราขึ้นมาเราสัญญาว่าจะยอมฟังทรายทุกคำณชเลผินหน้าไปอีกทางคำพูดเพียงเท่านั้นของเขาเท่ากับการยกอำนาจเหนือเงินพันล้านให้แก่หล่อนอย่างสมบูรณ์และหล่อนก็รู้สึกคล้ายกลายเป็นนางพญาไปในบัดดล ที่เธอมีอยู่ถ้าคิดเป็นเงินไทยทั้งหมดเท่าไหร่ ราวๆ 1,600 หรือ 1,700 มั้งความจริงถ้าเรากล้าใช้เทคนิควิธีที่บ้าบินหน่อยก็อาจมีเป็นหมื่นแล้วด้วยซ้ำนี่เรามักน้อย เลือกวิธีที่ไม่สามารถจับสังเกตอย่างสิ้นเชิงเลยได้มาแค่นี้คำว่าหมื่นที่ผ่านริมฝีปากจองฤกษ์ฟังดูแสนธรรมดา แต่ถึงกับทำเอาณชเลรู้สึกซ่าซ่าบริเวณหนังศีรษะลงมาถึงต้นคอ สงสัยจริงๆเธอผ่านระบบตรวจสอบข้อผิดพลาดทางการคำนวณมาได้ยังไงถ้ามีความผิดพลาดที่ระบบตรวจสอบเสียเองเรื่องก็ไม่น่าสงสัยหรอกเธอต้องเข้าใจทั้งระบบบัญชีระบบฐานข้อมูลและระบบสื่อสารอย่างละเอียดเหลือเชื่อจริงๆแถมไม่ใช่ด้วยวิธีศึกษาเอาตรงๆจากคู่มือแต่ใช้วิธีแกะรหัสสัญญาณดาวเทียมเสียด้วย เราถึงต้องเสียเวลาไปหลายปีไงทีแรกมันเป็นแค่งานอดิเรกแต่พอเราคลำถูกที่จุดเริ่มต้นและหาวิธีสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์ใหม่ๆขึ้นมาเป็นเครื่องทุ่นแรงช่วยรวมข้อมูลให้เป็นกลุ่มก้อนได้คล้ายเดินเก็บชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นับแสนชิ้นที่ตกกระจายเรี่ยราดบนพื้นให้ต่อติดเป็นภาพรวมสำเร็จเราก็รู้ว่างานอดิเรกนี้จะทำให้เราสบายไปทั้งชาติโดยไม่จำเป็นต้องทำงานประจำด้วยซ้ำเด็กสาวเม้มปากเล็กน้อยมือสั่นขึ้นมาหน่อยๆเมื่อตระหนักว่ากำลังนั่งอยู่ต่อหน้าอัจฉริยะที่อาจมี IQ สูงเทียมเมฆ แต่ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้จองฤกษ์จับได้ว่าหล่อนกลัวเขา สบายอย่างมากก็ชาติเดียวแต่ที่แน่คือความสำเร็จนี้จะเพราะนิสัยเพ่งเล็งทรัพย์สมบัติผู้อื่นที่เธอไม่มีสิทธิ์ชอบธรรมเกิดใหม่เธอต้องลำบากเพราะนิสัยชนิดนี้แน่ ลำบากยังไง ฤกษ์ไม่เห็นหรือว่าเธอเลือกเส้นทางโจรเธอเคยเห็นโจรที่ไหนสบายบ้าง เห็นสิเกลื่อนสภาเลยลอยหน้าลอยตาออกทีวีกันอย่างมีเกียรติด้วย ณชเลกระพริบตา 2-3 ทีก่อนรีบเปลี่ยนเรื่องเธอดักรอการคำนวณดอกเบี้ยรายปีหรือ ก็งั้น แล้วได้ขุมทรัพย์นี่มาเมื่อไหร่นานหรือยังเพิ่งไม่กี่เดือนนี่เองโอ้ท่านเศรษฐีใหม่เพิ่งรวยมาหยกหยกยังไม่เคยไปถอนเงินใช้เลยก็เพิ่งเกิดเหตุด่วนขึ้นมาพอดีเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ว่าแม่เธอติดหนี้พนันอะไรนั่นใช่นอกจากนั้นยังมีส่วนแถมที่จะมาทำให้ครอบครัวเราอยู่สบายขึ้นกว่าเดิมด้วย เอาละณชเลเอานิ้วเคาะโต๊ะเบาๆและทำเสียงเหมือนผู้ใหญ่ตอนนี้เธอมีหนี้บาปอยู่ในมือประมาณ 1,700 ล้านบาทเรามาคิดกันดีกว่าว่าทำยังไงเธอจะไม่ต้องชดใช้คืนด้วยความทุกข์ขนาด 1,700 ล้านหน่วยหรือกว่านั้น คำพูดของหล่อนพลิกมุมมองทั้งของเขาและของหล่อนเองมีแต่โจรมองว่าสิ่งที่ขโมยมาคือจำนวนเงินซึ่งสามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยจะมีทรชนรายใดบ้างมองมันเป็นหนี้บาปที่ต้องชดใช้คืนด้วยอัตราส่วนทุกปริมาณเท่าเทียมกัน เราจะใช้ชีวิตที่เหลือให้ดีทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมแค่นั้นไม่พอหรอกเด็กสาวสวนคำ ถึงตอนนี้เธอเป็นจอมโจรพันล้านไปแล้ว ยังไงก็ย้อนกลับไปเป็นนายจองฤกษ์มือสะอาดไม่ได้แล้วทางเดียวที่จะปรับสภาพให้ดีขึ้นก็คือต้องเลียนแบบโรบินฮูดที่ปล้นคนรวยไปช่วยคนจน หัวคิ้วจองฤกษ์ขมวดแทบชนกัน จะให้เราบริจาคเพื่อการกุศลหรือ เราเชื่อว่าฤกษ์ทำได้ดีกว่านั้น ผู้คนจะต้องได้รับประโยชน์จากตัวเธอและเงินของเธออย่างไม่มีใครประมาณถูกณชเลยืมคำพูดทิ้งท้ายของหมอดูอุปการะมา ฝ่ายจองฤกษ์ฟังแล้วได้แต่พยักหน้าซึมๆระหว่างมีเงินพันล้านไว้ใช้ตามใจไปจนชั่วชีวิตกับมีผู้หญิงคนนี้เป็นหุ้นส่วนไปจนชั่วนิรันดร์เขาเลือกอย่างหลังและเพื่อให้ตัวเองเลือกได้ก่อนอื่นคงต้องเลือกสิ่งที่หล่อนเลือกเป็นอันดับแรกทำไงล่ะ นั่นแหละคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบตั้งแต่พบหน้าและเดินเคียงกันมาเสียงพูดจ๋อยๆของอเวราก็คล้ายสายลมที่ผ่านหูไปเฉยๆพฤหัสนิ่งทื่อและเหมือนคนถูกสะกิดใจให้เหม่อลอยอยู่ในโลกส่วนตัว ไม่มีรูปและเสียงของใครอื่นล่วงล้ำเข้ามาในหัวไปได้ชั่วขณะ กระทั่งมานั่งทานข้าวในสวนอาหารชั้นบนสุดของห้างพฤหัสยังคงทำตัวคล้ายผีดิบอยู่อย่างนั้น ฝ่ายอเวราก็เล่าอะไรต่ออะไรให้เขาฟังโดยไม่ทันสังเกตปฏิกิริยาผิดปกติของแฟนหนุ่ม เนื่องจากอยู่ในอารมณ์ที่กำลังอยากให้เขาเป็นฝ่ายรับฟังพอดี สำหรับพฤหัสหากจะมีอเวราในความรับรู้อยู่บ้างก็คงเป็นตอนที่เหลือบแลมามองหน้าหล่อนแล้วเฝ้าถามตัวเองว่า ทำไมคนอย่างเขาถึงมีแฟนสวยน้อยกว่าคู่ควงของคนอย่างจองฤกษ์มันเป็นไปได้ยังไงกัน เพื่อนของเขา คือไอ้บื้อที่ไม่เห็นเคยมีสาวคนไหนสมัครใจเป็นแฟนสักราย อยู่ๆพอริจะมีใครเป็นรายแรกก็เข้าขั้นเห็นแล้วแทบไข้ขึ้นป่านนี้ ว่าตามจริงจองฤกษ์ก็ไม่ถึงกับหน้าตาเลวร้ายอะไรนัก พอไปวัดไปวาได้อยู่หรอก แต่ถ้าเทียบกับเขาเจ้าเพื่อนยากนี่คงเปรียบเหมือนลูกกรอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่น่าจะมีสิทธิ์คู่ควรเอาเลยกับการได้ควงเธอคนนั้น ความที่รู้จักผู้หญิงมากทำให้นึกว่าเห็นคนสวยคนน่ารักมาทุกแบบแต่จริงๆยังมีความสวยความน่ารักแบบที่เขาไม่เคยเจอเหมือนเขาเพิ่งตื่นขึ้นรับรู้ว่าส่วนโค้งมนแห่งเรือนร่างสาวน้อยบางนางอาจบันดาลให้นึกถึงรักแท้ที่เป็นนิรันดร์รวมทั้งชวนให้รู้สึกว่าผู้หญิงทั้งโลกที่เหลือกลายเป็นตุ๊กตาราคาตกไปเสียทั้งหมดเคยพูดพล่อยๆบ่อยๆว่าใครต่อใครคงเคยเป็นเนื้อคู่ของตนมาทั้งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและบุพเพสันนิวาสสักนิดเดียวแต่ตอนนี้ใครมาพูดเรื่องรักแรกพบหรือรักแท้ข้ามภพข้ามชาติเขาจะเชื่อออกมาจากหัวใจทั้งดวงไม่เห็นเป็นเรื่องตลกเหลวไหลอีกต่อไป คืนหนึ่งเคยหัวเราะเยาะจองฤกษ์จำได้ถนัดว่าครั้งนั้นเพื่อนหนุ่มละเมอเพ้อพกถึงใบหน้าที่ก่อจินตนาการและขอให้เขาสอนวิธีจีบผู้หญิงเขาเคยนึกอย่างเห็นอย่างแรงอยากดูซิว่าหน้าตาผู้หญิงคนแรกของเพื่อนจะเป็นอย่างไรกะว่าคงมีความน่ารักน่าเอ็นดูอยู่บ้างเพื่อนผู้สอเขาจะเป็นโสดตลอดชีวิตของเขาถึงได้หลงนัก แต่การกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่น่ารักน่าเอ็นดูเท่านั้นความสวยหวานถึงกับหยุดความคิดของเขาให้แช่แข็งอยู่กับเจ้าหล่อนได้อย่างสนิททีเดียว ต่อยว่าดีไหม ประโยคคำถามที่ยิงซ้ำมาอีกรอบปลุกพฤหัสให้ตื่นจากฝันทั้งลืมตาเขากระพริบตาปริบๆโสตประสาทเริ่มกลับทำงานอีกครั้งแต่ในหัวยังว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิงขอโทษทีพี่เค้กถามว่าอะไรนะผมกำลังฝันถึงวันที่เราจะได้วิ่งเล่นกันแถวชายหาดชะอำเป็นจริงเป็นจังมากไปหน่อยโกหกอย่างคนชำนาญการลื่นไหลฉับพลันทันสถานการณ์ เขาภูมิใจเสมอที่จะโอ้อวดในหมู่เพื่อนชายด้วยกันว่าสันดานกะล่อนนี้สืบสายมาจากพ่อของเขาเอง หญิงสาวฟังคำแก้ตัวของแฟนหนุ่มแล้วเชื่อสนิท จึงหัวเราะเบาๆด้วยอารมณ์รื่น อยากไปเที่ยวทะเลเหรออยากสิเค้กก็อยากงั้นอาทิตย์หน้าไปเที่ยวกันไปค้างที่ชะอำสักคืน ได้พอจะต้องเอาจริงพฤหัสก็ตอบไม่เต็มเสียงนักเหมือนมีสิ่งที่อยากทำมากกว่านั้นอยู่ในใจ ทว่านั่นยังไม่ถึงกับเป็นพิรุธชัดให้หญิงสาวจับสังเกตไปกันเช้าวันเสาร์นะแล้วแต่พี่เค้กสะดวก เอาเวลาเอามือเท้าคางใช้สำเนียงออดอ้อนอู้อี้ บอกแล้วไงไม่ต้องเรียกพี่แล้ว พฤหัสยิ้มแย่ ก็เรียกมั่งไม่เรียกมั่งบางทียังติดแบบเดิมอยู่น่ะ ต่อยยังไม่ได้ตอบคำถามเค้กเลยจะดีไหมถ้าเค้กไปเช่าห้องอยู่ใกล้ที่ทำงาน เด็กหนุ่มเลิกคิ้วสูงเห็นภาพในอนาคตล่วงหน้าเป็นฉากๆก็ดีสิแล้วพี่เค้กจะย้ายออกจากบ้านเลยหรือเปล่าไม่หรอกบางวันหรือเสาร์อาทิตย์คงกลับบ้านวันธรรมดาแค่อยากเลี่ยงรถติดแล้วก็จะได้มีที่ทางเป็นส่วนตัวอเวราหรี่ตาอมยิ้มเป็นนายรู้กันพฤหัสเห็นแล้วฝืนยิ้มแต่รู้สึกว่าคงเป็นยิ้มแหย่ชอบกลผมก็อยากอยู่หอพักจะแย่ขี้เกียจเดินทางเหมือนกันแต่พ่อแม่ไม่ให้เนี่ยสิ รอยยิ้มของอเวราลดลงเล็กน้อยขีดจำกัดของเขามักปรากฏชัดตอนคำว่าพ่อแม่ดังออกมาจากปากเสมอ ช่องว่างที่ทำให้เรื่องระหว่างหล่อนกับเขาเป็นไปไม่ได้นั้นหาใช่ความต่างระหว่างวัยแต่เป็นภาวะการแบมือขอสตางค์ของเขาการเป็นผู้ไร้ความสามารถตัดสินใจด้วยตนเองของพฤหัส ทำให้หล่อนรู้สึกว่ากำลังยุ่งอยู่กับเด็กและถามตัวเองเสมอว่าทำไมโง่อย่างนี้นี่หล่อนกำลังทำอะไรอยู่ ทว่าอเวราก็จำการตัดสินใจของตนเองได้ หล่อนโอนอ่อนผ่อนตามยอมเป็นแฟนพฤหัสเพราะคำเดียวของเขาคือแม้จะยังไม่มีปัญญาเลี้ยงดูหล่อนแต่เขาก็จะดูแลไม่ให้หล่อนต้องร้องไห้อยู่คนเดียวจะแปลกอะไรหากมีเขาเพียงชั่วเวลาสั้นๆเดือนหน้าเขาอาจเจอใครใหม่อีกครึ่งปีหล่อนอาจเจอตัวจริง เมื่อนั้นก็แค่โบกมือลาจากกันด้วยดี ระหว่างนี้ก็มีความสุขกันกินข้าวด้วยกันไปดูหนังฟังเพลงด้วยกันตบท้ายด้วยการปิดห้องหอบหิ้วกันขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นหล่อนทวินหาสิ่งเหล่านี้และปัจจุบันเขาก็เป็นคนนั้นให้หล่อนได้ไม่ใช่หรือและเมื่อตัดสินใจเดินหมากชีวิตตานี้ไปแล้วก็ต้องคิดวางแผนต่อว่าจะทำอย่างไรให้ลงตัวหล่อนควรไปอยู่ข้างนอกเพื่อเร้นจากสายตาผู้ใกล้ชิดทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านทั้งหลายวันหน้าถ้าเจอใครที่เป็นตัวจริงค่อยว่ากันอีกที ต่อยจะมาค้างกับพี่สักอาทิตย์ละ 2-3 คืนได้ไหมถามเขาตรงๆแบบคนที่รู้ว่าอยากเอาอะไรให้ตัวเองและไม่จำเป็นต้องอายกันอีกต่อไป เธอน่าจะเคยออกมาค้างหอพักเพื่อนนี่นะพ่อแม่คงไม่ว่าหรอก พฤหัสยกมือเกาต้นคอ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่แหมเกรงใจจังค่าห้องผมควรช่วยออกมั่ง เรื่องนั้นช่างเถอะพี่จัดการเองได้ทั้งหมดโดยไม่เดือดร้อน อเวราพูดแบบคิดไว้ก่อนแล้วพอพูดจบก็รู้สึกว่าตนเล่นเกมชีวิตได้เก่งขึ้น รู้จักวิธีจัดการอะไรๆให้ลงตัวได้มากขึ้นและที่สำคัญคือทำใจได้ดีขึ้นก็แค่ปิดหูปิดตาไม่ต้องไปคาดหวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ขอกอบโกยสุขใส่ตัวให้สาแก่ใจในฐานะของผู้เป็นนายตนเองเท่านั้นพอ